เสร็จแล้วค่ะ ตำบักหุ่ง ตำหัวแครอทนั่นล่ะ บ่มีบักหุ่ง หุ่งแพง ไม่กล้าซื้อกิน มันแพง หอมแดง คำใหญ่ๆ เลยค่ะ อร่อย แกงสาหร่าย แกงสาหร่ายตั้งแต่เมื่อวาน สาหร่าย แซ่บ คั่วไก่ คั่วไก่ใส่ใบ ตักแค่พอกินน่ะนะ ขาดไม่ได้ก็ปลาทู ปลาทูทอด ตำบักหุ่ง ไปค่ะ ไปกินกัน กับข้าวข่อยมื้อนี้ กินคนเดียว อ้ายฝรั่งแล้วแต่สิกินบ่กิน ข่อยเฮ็ดไว้แล้ว ข่อยเฮ็ดวางไว้นี่ล่ะ วางไว้ในครัว เต็มโต๊ะอะยะ อยากกินก็กิน ไม่อยากกินก็แล้วแต่ บุฟเฟ่ต์ พวกเราอยู่กันง่ายๆ นะคะ มาเด้อ มาเด้อ กินนำข่อย พี่จะพาไปล่องใต้ ไปเที่ยวทะเล ไปดำดูปะการัง จะพาไปตกหมึกตอนดึกทุกวัน มานั่งชมจันทร์อยู่กันสองคน ไปไหม ไปไหม ไปบ่ ไปบ่ แซ่บ บ่มีว่าสิบ่แซ่บ แซ่บทุกอย่าง อันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ อร่อย อันนี้ก็อร่อย ไปค่ะ ลุยกิน